ครับสวัสดีครับผมก็ทำมาหากินครับ ผมจะมาหาปูนะครับ ผมมาหา ทุ่งนานะครับนะครับ ไปหาปูกันฮะ ปูมีไหมเนี่ย ไม่มี ท่านผู้ชม ปูปูปู
บรรยากาศบรรยากาศฝนก็จะตก
ปูปูปูมีไหม ฝนอย่าตกมาให้แล้ววะ
ก็
อะไรดิ อะไรปู โอ้ปูครับ
นะครับดูหน่อยครับ
ปูครับ โอ้โห
มานมานตัว มานตัว
มันมันมัน ไป
ภาษาไทย
นี่ยังไงนั่นไง โอ้ โอ้ นี่ไงนี่นี่นี่ ใช่ไหม เออปูอ่ะปู อ่ะเราไปต่อแล้วกันนะท่านผู้ชม
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยอะไรเนี่ย ไปไหนเจ้าปู เราไปหาปูมัน ปูมีไหมท่านผู้ชม ปูปูมันนั่งไงนั่งไงปู อ่ะปูท่านผู้ชม ยกเราไปที่ครับ นี่นั่งไงนั่งไง โอ้ยโอ้ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนครับ โอ้จะเอาไม่
ตัวใหญ่ไหม
นี่
ไป
นั่งไงนั่งไง
นั่นไงนั่นไง
สองตัวครับ สามตัวครับ
Wow.
นั่นไง
ตรงนี้อีก
ในนู่นอีกค่ะ
จะมันไหมเนี่ย
มันไปก็เจ้า
นี่
เขาอ่ะเขาอ่ะ
โอ้โหผมมือครับมีมือครับ ไอ้ปลาครับปลา ปลาปลาปลา โอ้ปลา ไปไปปลาตัวเล็ก มา เยี่ยมมากนู่นไงนู่นไง
จะอีเลย
โอเคใช่ใช่ใช่ โอ้โหดีนะทันอยู่ อ่ะ ไปไปกันเถอะ หายไปเรื่อยๆ อ่ะ หายไปเรื่อยๆ โอ้เออไม่มีแล้ว น้ำไม่ค่อยเยอะ มากเท่าไหร่ ท่านชม ท่านชมครับท่านชม มีครับท่านชม มีบ้างไหม โอ้นั่นไงนั่นไง โอ้โหสองตัวครับ โอ้โห เฮ้ยหนีมือครับ อ่ะ หนีมือครับ อ่ะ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 หนีมือครับ อ่ะ หนีมือครับ เอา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 ตกดินละ ไป โอ้นี่ไง โอ้โหดีนะมันหลุดสาม ดีนะมันหนีบมือ ถ้าหนีบมือก็เจ็บเหมือนกันนะ
ไปทางห้วย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปทางร่องน้ำนะครับ เราไปทางร่องน้ำ ไปกัน โอ้นั่นไง น้ำเละน้ำแรงน้ำแรงน้ำไหลน้ำแรง น้ำแรงนี่เหมือนกันนะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว เข้าป่าแล้ว มีปลาด้วยครับท่านผู้ชม
Wow.
ปลาครับปลาครับ ไปเก็บปลากันแล้ว จับมัน โอ้โหโอ้โห โอ้โห อ่ะ อีตัวตัวใหญ่มาก
Wow.
ปูแล้วไม่ใช่ปลา เรามาหาปู
โอ้โห
แล้วข้างในปลากิ๊บกิ๊บ น้ำน้ำ น้ำข้างในแล้วโอ้ตรงนี้โอ้เป็นไงเป็นไง ไปไหนครับไปไหนไหนไหนครับ อืม อืม ครับอ่ะ โอ้โหกระดุด อ่ะ เออเอาเอาเอาครับโอ้โอ้โห ตรงนี้อีกตัวละ อ่ะ โอ้โห หัวเราะเลย อะไรก็หัวเราะหมด
นี่ครับดูนี่
โอ้เอา เอาการกันหมดเลย เอากัน กับ นะครับ ท่านผู้ชม อ่ะปู มาเอามานี่
ทักษะเนาะ
ช้าลีลา เดี๋ยวปูก็ไปหมดหมดละ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปมา ทำมาเลย เดี๋ยวเราไปข้างนู้นไหม เดี๋ยวเราไป หา ลอง ลองน้ำเนี่ยครับผลงานที่เราได้ ฝาก กดติดตามกับฝากกดไลค์ด้วยกันครับ บ๊ายบาย